จารย์ครับวันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อย อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอาจารย์เริ่มตัดสินใจและทำงานเกี่ยวกับการวาดรูปได้ยังไงแล้วก็มาเป็นอาจารย์ได้
อ๋อ ชอบวาดแต่เด็กตอนนั้นนะ แต่ว่า ไม่มีทิศทางเลยจะไปทางไหน ตอนนั้นที่ต่างจังหวัดบ้านอยู่อุตรดิตถ์มันไม่มีที่ติว เข้ามหาลัยเราไม่รู้เลยต้องสอบอะไรอะเราก็เลยเข้าไปสอบแบบว่า ด้วยความชอบของเราอ่ะอืมแต่มันก็ไม่ติด <laughs> แล้วก็ไปติวไปติวใหม่ ก็เสียเวลาหน่อย แต่ก็ไปเรียนคณะอื่นก่อนที่จะมาเรียนคณะศิลปะเนี่ยครับ อืม พอหลังจากนั้นก็ ไปสอบมันก็ติดแล้วก็ เริ่มจริงจังกับมันว่าเราเลือกมันอ่ะเพราะว่า เหตุผลก็คือเราชอบวาดตั้งแต่เด็กเลยเนาะ ชอบวาดรูปชอบทำงานศิลปะ ก็เลยคิดว่า มันต้อง มันต้องเต็มที่กับมันแล้วล่ะอะไรพวกเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือ สมัยนั้นมัน ไปบอกที่บ้านว่าอยากเรียนจิตรกรรมอ่ะ เขาไม่เข้าใจหรอก เออแต่เขาก็ให้โอกาสเรียนอะไรพวกนี้เราก็มองไม่ออกว่า มึงเรียน จิตรกรรมเรียนอะไรพวกนี้มันจะ เอาไปใช้ประกอบอาชีพอะไรแต่ก็คิดว่าเออมันน่าจะมีทางได้ถ้าเราเต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ตั้งใจทำกับมันจนแบบ ตอนเรียนก็ อ่านหนังสือด้วยดูงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ รุ่นน้องก็ชอบมาคุยงานแล้วเราก็ชอบแบบว่าไปคุยงานกับศิลปินคุยงานกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดว่า จริงๆแล้วมัน อาชีพอาจารย์ก็น่าสนใจดี ตอนทำจ็อบมัน จ็อบมันได้เงินเยอะผมได้เงิน หลักหมื่นช่วงปอตรีหลักแสนช่วงปอโทอะ ก็คิดว่าได้เงินเยอะแต่รู้สึกว่ามันใช้ความรู้คุยกับลูกค้านิดเดียว ก็เลยคิดว่าเออมาตรงนี้ดีกว่าไหนๆเราก็หาความรู้หาอะไรมาแล้ว ก็เลยว่า เลือกเป็นอาจารย์ดีกว่า
แล้วผลงานด้านเด่นๆของอาจารย์นี่แบบมีตัวอย่างไหมครับ
ผลงานเหรอ
อ่าด้านแบบที่อาจารย์แบบถนัดสุดหรือว่าเด่นสุด
ผมไปเรียนที่ลาดกระบังเนาะคราวนี้วิธีการสอนมันจะแบบว่า ให้เรา หาวิธีคิดเราให้เจอที่ทำซะส่วนใหญ่ผมทำวิดีโอ มันก็แสดงกับฝั่งยุโรปเรื่อยๆและปัจจุบันอืม แล้วช่วงนี้ก็มาเป็นอาจารย์ก็หาทำวิจัยนู่นนี่นั่นที่แบบเข้าถึงคนง่ายๆพวกภาพประกอบ พวกงานจัดงานนิทรรศการจัดเทศกาลดนตรีศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาจารย์คิดว่าความหลงใหลในการวาดรูปของอาจารย์มีลักษณะยังไงครับ
หลงไหลอ่ะเอาจริงๆผมก็ไม่ได้แบบว่าตะบี้ตะบันวาดอ่ะ อืม มันจะวาดรูปก็ต่อเมื่อแบบวิธีคิดมันมา แล้วการวาดรูปมัน support กับไอเดียเราอ่ะเราถึงจะวาดมันอ่ะอืมแต่ทุกวันนี้ก็ วาดเล็กๆน้อยๆไว้ฝึก skill ไม่ให้มันลืมเวลาแบบเราต้องใช้ เราก็วาดมันไป ไม่นาน
นะ อืม
เราทำงานสร้างสรรค์เรื่อยๆกันอยู่แล้วก็เลยคิดว่า เออไอเดียที่มันออกมาอะไรมันจะ support เราก็เริ่มลงมือทำทดลองเลย
แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์นำ passion ในการวาดรูปมาใช้ในการสร้างรายได้หรือสร้างประโยชน์ ประโยชน์อย่างเช่นในอาชีพของอาจารย์ครับยังไง
มันมีลูกค้า กลุ่มนี้อยู่เหมือนกันครับ แต่ว่างานมันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบอย่างปัจจุบันเนาะโอกาสเผยแพร่งานมันค่อนข้างเยอะ การวาดรูปในดิจิตอลในอะไรพวกเนี้ยเนาะแต่ว่า ช่วงที่ผมได้ตังค์เยอะๆอะ คือส่วนใหญ่ก็เป็นงานเพื่อ decorate อะครับวาดรูปเพื่อการตกแต่ง ตามร้านค้าร้านอาหารตามโรงแรมตามอะไรพวกเนี้ยซึ่งแบบว่า มันก็ได้ สำหรับค่าจ้างเนี่ยมันได้สมน้ำสมเนื้อ ได้เยอะแต่ถ้าถามว่ามันขัดใจเราไหมมันก็อาจจะขัดใจเราเพราะมันไม่ใช่งานเรา มันเป็นงานที่เราต้องไปทำให้กับคนอื่นเขาอะไรพวกเนี้ย อืมแต่ส่วนงานเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันขายได้ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้แบบเข้าไปทำมันจริงจังอะเนาะมันก็เลยแบบทำไปเพื่อเพื่อเผยแพร่เพื่อเป็นงานวิจัยแทน
แล้วในอีกสิบปีข้างหน้าอาจารย์มีแผนยังไงกับ passion ของอาจารย์ในการวาดรูปบ้าง
ไม่ว่าแล้ว
อีกสิบปีข้างหน้า
อืม จ้างเขาทำเอา <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ก็คงจะทำอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะมันก็ เลือกมาแล้วอ่ะ แต่มันอาจจะ จะค่อยๆปล่อยวางลงไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยอยากจะแบบว่าดันด้น ไปหาชื่อเสียงเงินทองแล้วมั้งไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน